คุณพงศักดิ์มีอะไรจะเพิ่มเติมนะครับ
ผมเสริมอย่างนี้ดีกว่าครับในฐานะที่ <coughs> อยู่แวดวงสื่อมาแม้ว่า ในที่นี้อาจจะเป็นน้องเล็กนะครับแต่ว่าก็คงเรียกว่าก็อยู่ในช่วงรอยต่อพอดี มองเป็นสื่อดีกว่าครับอย่างสื่อทีวีเนี่ยผมมองว่าถ้าคอนเทนต์ไม่ดีจริงเนี่ยอาจจะอยู่ลำบากในยุคนี้นะครับและถ้ายิ่งมองไปทีวีดาวเทียมเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีเยอะช่องมากนะครับมีอยู่2ช่องเองครับตอนนี้ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีต้องตอบได้ว่าทำกำไรครับไอสถานีตั้งที40ล้านเนี่ยเดี๋ยวนี้งบโฆษณาบางบริษัทยังเกิน40ล้านด้วยซ้ำ ASTV ครับกับ Nation เนี่ยตอนนี้ทำกำไร ไม่ได้แบ่งสีแบ่งข้างนะครับแต่เราจะบอกว่าเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจครับที่ทำกำไรเนี่ยเพราะคอนเทนต์ตรงกับกลุ่มที่ต้องการครับก็เลยทำให้เทรนด์นี่มันมานะครับแต่ว่าพอมามองอย่างหนังสือพิมพ์ที่อาจารย์มองนะครับ300กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยกับหนังสือพิมพ์เองเนี่ย วันนี้ผมว่านะอาจารย์หนังสือพิมพ์ยังอยู่นะครับแต่จะอยู่แบบไหน
อืม
กองบก.อยู่แต่กระดาษไปครับอาจารย์ <laughs> กระดาษไปนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยว่าอาจจะไปอ่านข่าวออนไลน์บ้างบางทีข่าวบางอย่างเราอาจจะไม่ต้องการ special ข้อมูลที่ลึกซึ้งบ้างก็อาจจะยังอยู่นะครับแต่ถ้ามองถึงวิทยุแล้วเนี่ยผมว่าคงจะไม่ใช่ตะวันขึ้นแล้วอาจจะเป็นตะวันร้อนๆแล้วคงจะไม่เติบโตไปกว่านี้มากเพราะว่าคนที่ชอบฟังเพลงเดิมทีเดียวเนี่ยฟังทางวิทยุตอนนี้ก็สามารถฟังสื่ออื่นได้แสดงว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับอาจารย์ในความคิดเห็นของผมเนี่ย อิเล็กทรอนิกส์นะครับหรืออินเทอร์เน็ตจะมาแต่ทีนี้เนี่ยถามว่ามาเมื่อไหร่เนี่ยก็เหมือนกับที่อาจารย์ทั้งสองท่านได้แชร์กันเมื่อสักครู่นี้ว่ามาเร็วมาช้าเนี่ยขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีบ้านเราเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์มาครับแต่ยังน่าจะยังไม่ใช่ต้นทศวรรษนี้ครับอาจจะใกล้ๆปลายๆทศวรรษนี้ที่จะทำให้มันเติบโตขึ้นไปได้มากกว่านี้นะครับก็แชร์เท่านี้ก่อนนะครับพี่สมมาตรมีอะไรเสริมไหมครับ
ผมมีอีกมุมหนึ่ง มุมของที่เขาเรียกว่า push หรือ pull
ครับ
นะฮะปัจจุบันเนี่ย คอนเทนต์ต่างๆเนี่ยไอ้คำว่า mass เนี่ยโดยมากจะเป็นเรื่องของการ push
ครับ
หรือแม้แต่ SMS marketing ที่ทำกันอยู่เนี่ยเป็นการ push มา มันจึงทำให้ต้องมีการ classify เพื่อให้คอนเทนต์ไปสู่กลุ่มเป้าหมายที่ต้องการได้จริงๆนะนั่นคือ gap ที่เรากำลังพยายามหาอยู่ นะฮะซึ่ง ไอ้คำว่า อิเล็กทรอนิกส์ อีคอมเมิร์ซ
อินเทอร์เน็ตดีกว่าอินเทอร์เน็ตเรียกรวมเลยดีกว่าครับอินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ต สื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเว็บไซต์
ครับครับ
YouTube หรืออะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
characteristic ของมันก็คือการที่ คนที่ต้องการหาคอนเทนต์เนี่ยไป pull เอามา
อืม
เขาแสดงตนว่าต้องการแล้วก็ไป pull เอามานะมันจึงมี gap ที่ต้องพูดถึงคือเรื่องของprivatization
ครับ
กับ mass
อืม
นะฮะ mass มีข้อดีของมันคือมันมี quantitative นะฮะยิงออกไปช็อตหนึ่งเนี่ยคนรับเป็นล้าน นะฮะได้ไม่ได้ไม่รู้ นั่นคือความคุ้มค่าของคำว่านาทีละ300,000ยิงครั้งเดียวคนได้รับที10 ล้านคน นะฮะก็กระจายหัวกันไปมันก็จะเหมาะกับสินค้าบางประเภทเท่านั้น นะส่วนที่เป็น privatization ซึ่งเขาไปพูเอามาเนี่ย ก็อันนั้นโดยตัวมันเองมันบอกแล้วว่าเป็น niche คือคนคนนั้นเนี่ยต้องการบริโภคคอนเทนต์ชุดนั้นจริงๆนะฮะ สิ่งที่ ต้องทำก็คือว่าใคร ที่จะสามารถผสมผสาน gap สองอันนี้เข้าด้วยกันได้ เป็น mass ในที แล้วก็สามารถเป็น privatize ในตัวได้ นะซึ่งตรงเนี้ยสิ่งที่จะเติมเต็ม gap ตรงนี้ได้เนี่ยมีทั้งคำว่าเทคโนโลยี คำว่า creativity นะฮะแล้วก็ทุกๆอย่าง ซึ่งรวมๆแล้วคือต้องใช้สติปัญญานะฮะ แล้ว <laughs> สิ่งเหล่านี้คือคุณค่าทาง business ที่แท้จริงใครค้นพบเจอก็เอาผลประโยชน์ตรงนั้นไป
ครับ
ผมว่า
เสริมอีกนิดนึงนะจะเห็นว่าอย่างสื่อหนังสือพิมพ์เนี่ยถามว่า บางที ถามแต่ละท่านที่อยู่ในที่นี้เนี่ยนะ วันหนึ่งเนี่ยได้หยิบหนังสือพิมพ์อ่านหรือเปล่า บางคนบอกแทบจะไม่ได้อ่านเลยเพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวนี้รายการข่าวทั้งหลายแหล่เอาหนังสือพิมพ์มาย่อยให้เราหมดแล้วถูกไหมครับนอกจากนั้นบางทีเรายังมีการรับข่าวสารผ่านทางโทรศัพท์อีกเพราะฉะนั้นแทบจะไม่ต้องหยิบหนังสือพิมพ์มาอ่านเลยนะหรือบางทีเราด้วยเวลาด้วยเราก็แทบไม่ต้องทำอะไรพอเช้าขึ้นมาก็เรื่องเล่าเช้านี้อะไรสารพัดก็อ่านย่อยข่าวถ้าใครอยู่ตอนดึกๆนะพาดหัวของแต่ละฉบับว่าจนหมดแล้วนะตื่นเช้ามาไม่รู้จะไปซื้อทำไม นะครับ
ส่วนใหญ่ก็หนังสือพิมพ์อย่างที่อาจารย์พูดผมจะดูอยู่2หน้าคือโลตัสกับบิ๊กซีรถอะไรนะครับผมเอาว่าเพื่อว่าจะไปซื้อของช่วงนั้นแต่ผมประทับใจสื่อ mass อันหนึ่งไม่รู้มีใครที่นี่เคยสักยันต์5แถวไหมครับดูมงคล Channel ไหมครับจะมีอาจารย์หนูโอ้โหผมกระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังสักตอนนี้ยังเข้ามาสื่อ mass แล้วนะครับสื่อ mass ที่เป็น direct มากเลยนั่นแปลว่า mass เองเนี่ยก็ยังมีความจำเป็นแล้วผมอยากจะสอบถามครับว่าแล้ว mass เนี่ยจะมา mix กับ direct marketing อย่างไรที่ทำให้มันผสมผสานครับในทัศนคติของอาจารย์ ขอเชิญ ดร.อนุชิตนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้ติดไว้นิดเดียวคำว่า convergent ถูกไหมครับ ปัจจุบันเนี่ยทุกคนรู้จักคำว่า convergent นะครับภาษาจริงคือ hybrid ไม่ใช่รถยนต์โตโยต้าไฮบริดนะครับไฮบริดคือเอามาผสมรวมกันไอ้ที่มันไม่รู้จักกันมาผสมกันได้ ปัจจุบันในโลกนี้เป็นโลกของ mass ถูกไหมครับที่อาจารย์พี่สมมาตรพูดว่า มีเงิน 300,000 ยิงตู้มคนประมาณสัก60 ล้านคนดูประหยัดจริงแต่มันไม่ได้รู้ผลเป็นยังไง ปัจจุบันนี้เราใช้ mass บวกกับ direct marketing นะครับสาเหตุของตัวมันเองคืออะไรเราดู character หรือลักษณะของ direct marketing ก่อน direct marketing นั้นต้องการอะไรต้องการการตอบกลับ ต้องการการตอบกลับหรือการสะท้อนกลับของผู้ที่รับสาร จะเป็นการส่งจดหมายไปก็มีการตอบกลับมาการส่งแคตตาล็อกไปมีคนอ่านหรือมีการ fill เพื่อออเดอร์นะครับส่ง SMS ไปก็มีการกด1กด2กลับมานั่นคือภารกิจที่เราจะเห็น ดังนั้นพอเรานำเอาตัวที่ mass เข้าไปใส่กับ direct marketing เนี่ยใช้ยังไง นะครับถ้าเรามองในเชิงของตัวที่เป็นการทำตลาดนะครับที่เราเห็นในเชิงของตัวที่เป็น mass เนี่ยเรามักจะใช้วิธีการของการบอกข่าวเล่าความให้ฟัง ปูให้ก่อนนะครับพอปูเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่สำคัญคืออะไรครับ พอปูไปเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องหาวิธีการในการทำ direct ลงไป นะครับอย่างที่อาจารย์ท่านว่าเหมือนกับมี
กองทัพอากาศ
กองทัพอากาศจากนั้นกองทัพบกวิ่งไปด้วยนะครับมันเหมาะสำหรับตลาดที่เป็นตลาดมวลชนแต่เวลามวลชนเองก็ต้องมีคนที่เข้าไปในรูปแบบที่เป็น direct ด้วยนะครับทำยังไงครับตัวอย่างเช่นเราใช้สื่อทีวีเดี๋ยวนี้เองครับถูกเผาผูกเข้าไป direct ด้วยใช่ไหมครับ คุณดูหนังดูละครไม่ต้องอื่นไกลแม้แต่หนังสูตรเสน่หาตัวท้ายมีเลยครับ มี
โหลดลิงโทน
โหลดลิงโทนไปร่วมงานนะครับสูตรอาหาร แยกของรางวัลทั้งหลายนี่คือ direct marketing โดยเนื้อแท้คือมีปฏิสัมพันธ์กันระหว่างผู้ชมกับ รายการนั้น คุณฟังข่าวก็แมสแต่เป็นไงครับอ้าว จับรางวัลแลกของ ใช่ไหมครับอันนี้คือทีวีที่ใช้หรือแม้แต่รายการที่เป็นทอล์กโชว์ก็มีการส่ง SMS ไปด่าชม ติรับของ ถูกไหมครับดังนั้นกระบวนการที่เราเห็นหรือจากดั้งเดิมมากเลยที่เรารู้จักคือพระเจ้าจอร์จ พระเจ้าจอร์จพระเจ้ายอดมากนี่เป็นตัวแรกเลยครับที่เป็น Direct Response TV ปัจจุบันเป็นไงครับ สมัยก่อนเนี่ยพระเจ้าจอร์จต้องเวอร์เวอร์ นะครับ แต่ปัจจุบันพระเจ้าจอร์จมันเปลี่ยนรูปแบบใหม่คือใช้คนมาอธิบายชัดเจนสั้นๆแล้วไปแทรกอยู่ในครับรายการบางรายการอย่างเช่นรายการของส่วนใหญ่เป็นประเภทของกลุ่มแกรมมี่ นะเป็นซิทคอมไปพบคนนั้นไปพบคนนี้ประมาณนิดทีเป็นสกู๊ปเล็กๆแล้วก็ขายของไปด้วยพร้อมๆกันถ้าสั่งตอนนี้นะได้รางวัลว่าไปทานอาหารนี่เป็นตัวนี่คือการเข้าไปแทรกของตัวที่ direct marketing มากขึ้นหรือแม้แต่ magazine ก็ตาม ทุกท่านเปิด magazine แม้น้ำหอมหอมอย่างนั้นน้ำหอมใหม่ ทำไงจะรู้น้ำหอมกินยังไงดันมีแทรกน้ำหอมมาด้วย ฉีดได้ นะครับนิดนึงก็โอเคใช่ไหมครับนี่คือ direct marketing เป็น insert เข้าไป หรือแม้แต่การกรอกการส่งชิงรางวัลนี่คือ direct marketing แต่เป็นอยู่ใน mass ถูกไหมครับหรือแม้แต่ radio สมัยก่อนเนี่ยโอกาสที่เราจะติดต่อไปคนจัดรายการทำไมครับส่งจดหมาย โหกว่าจะได้จดหมายฉันเปิดอ่านโหลอยแทบตายดีไปเองครับ เข้าไปในโฟนอินเข้าไป นะครับส่งไปเลยเดี๋ยวนั้นออกหน้าไมค์เลยผู้ happy มีความสุขถ้าไม่พูดก็มีอินเทอร์เน็ตถูกไหมครับคุยกับคนจัดรายการเลยที่เราเห็นกันนี่คือสิ่งที่ผสมผสานในเรื่องของตัวที่เป็น